ในวันหนึ่ง ที่คุณทรุดตัวล้มลงไปกับพื้น และร้องไห้อย่างคนเสียสติ และโทษทุกสิ่งอย่างที่อยู่รอบข้างของตัวคุณ ความเจ็บปวดมากมาย มันมีมากเกินกว่าสิ่งใดจะเยียวยาได้ แต่คุณลองคิดทบทวนสักนิดหนึ่ง และมองไปรอบๆตัวเอง เส้นทางข้างหน้าที่ทอดยาว รอให้คุณออกไปเรียนรู้ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเอง ใครกันที่ทำให้คุณแพ้ มันไม่สำคัญเลย ว่าคุณจะชนะใครไปบ้าง เก่งกว่าคนอื่นขนาดไหน มีถ้วยรางวัลมากมาย ถ้าคุณยังแพ้ตัวเองอยู่ ห้ามใจตัวเองไม่ได้ที่จะทำนู่นทำนี่ ไม่สามารถสร้างวินัยให้กับตัวเองได้ ชนะอะไรก็ไม่สำคัญ เว้นแต่คุณจะชนะใจของคุณได้ คุณทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันง่ายจัง ในการที่เราจะโทษทุกสิ่งและทุกๆคน ในสิ่งที่เราจะต้องเผชิญด้วยตัวของเราเองในชีวิต มันมีสิ่งนั้นอยู่ ในขณะที่คุณเป็นคนที่ดีพร้อม เต็มไปด้วยความตั้งใจที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคน และเมื่อทุกๆอย่างมันยากลำบาก สิ่งที่ยากลำบากก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ นั่นมันคือความคิดถึงในสิ่งที่มันควรจะเป็น แต่ความเป็นจริงนั้นมันแตกต่างกัน มีผู้คนส่วนมาก นั้นตื่นขึ้นมาทุกวัน เพื่อที่จะมองหาความเจ็บปวด มองหาข้อผิดพลาด มองหาความผิดปกติของตัวเอง ไร้เรี่ยวแรง จนถึงต้องดิ้นรนและก็หาข้ออ้าง โทษนู่นโทษนี่ ถึงสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีต ที่คุณชอบอ้างว่าก็เพราะสิ่งนั้น มันเลยทำให้ตัวคุณในตอนนี้ ไม่ประสบความสำเร็จ รวมทั้งโทษสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ณปัจจุบันด้วย เมื่อคุณไม่ชอบเพื่อนฝูงที่คบหาอยู่ด้วยในตอนนี้ทำไมคุณถึงยังอยู่กับพวกเขา คุณไม่ไว้ใจหน่วยงานของคุณ คุณไม่ไว้ใจหัวหน้าของคุณ ทำไมคุณถึงยังให้พวกเขาอยู่ตรงนี้ คุณคิดว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปได้หรือยังไง เมื่อคุณยังใช้ชีวิตในแบบเดิม ในแบบที่คุณทำอยู่ทุกๆวัน กับผู้คนเดิมๆ กับสภาพแวดล้อมเดิมๆ และกับสถานการณ์เดิมๆ หนึ่งในสิ่งที่คุณควรทำ นั่นก็คือ จงหยุดขี้เกียจได้แล้ว และคุณก็ควรที่จะหยุดหาคำข้ออ้างแก้ตัวได้สักที นั่นก็เป็นเพราะว่า ถ้าไม่ใช่เพราะตัวคุณเอง และใครกันเล่า ที่ทำให้คุณนั้นแพ้ เมื่อคุณ ยังใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนที่มีความคิดด้านลบ คุณคาดหวังอะไร ที่จะให้มีผลลัพธ์ที่ดี มันถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองได้แล้วหยุดบ่นเรื่องรูปร่างของตัวคุณเอง เมื่อคุณไม่เคยคิดที่จะออกกำลังกาย หยุดบ่นสักทีว่าทำไมตัวของคุณถึงไม่สวยไม่หล่อเพราะคุณคือเหตุผลว่าทำไม คนอื่นถึงมองคุณในแบบนั้น ถ้าคุณเอง ยังไม่ชอบตัวคุณเองเลยใครจะมาชอบถ้าคุณไม่ดูแลตัวของคุณ ใครที่ไหนจะมาดูแล มันเป็นความผิดของคุณเองที่ทำให้คนที่มีทัศนคติแย่ๆอยู่รอบข้าง ซึ่ง คุณสามารถใช้ชีวิตแบบนี้แบบเดิมๆของคุณต่อไปได้ มันเป็นทางเลือก พวกเราถูกเลี้ยงดู มาอยู่ในยุคที่ทุกๆคนเอาแต่หาข้ออ้างว่าทำไม ฉันถึงไม่ใหญ่อย่างนั้น ทำไมฉันถึงไม่เก่ง และหลายๆข้ออ้างที่คุณจะสามารถนึกออกมาได้ คำข้ออ้างแก้ตัว มันดูดี สำหรับคนที่พูดมันออกมาเท่านั้นคุณจะแก้ตัวยังไงก็ได้เพราะนั่นแหละคือสาเหตุว่าทำไมคุณถึงยังอยู่ที่เดิม ในระหว่างที่คนอื่นกำลังเดินไปข้างหน้า ตัวคุณเองยังอยู่ที่เดิม เพราะคุณเอาแต่หาข้ออ้างให้ตัวคุณเองนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง และมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะนี่มันคือผล ของการที่คุณไม่สามารถเอาชนะตัวของคุณเองได้ จงเปลี่ยนแต่ถ้าไม่มีอะไรอยู่รอบตัวคุณเปลี่ยนให้เปลี่ยนสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ คุณต้องตื่นขึ้น ลืมตาขึ้นมา และทำลายความคิดด้านลบทุกอย่างที่คุณมี เรื่องนี้ผมไม่ได้เสียใจไปกับคุณ แต่คุณต่างหากที่จะเสียใจกับตัวเอง และนี่แหละก็คือปัญหา ไม่ว่าคนที่มีความคิดด้านบวก พยายามจะให้คำตอบที่ดีกับคุณมากเท่าไหร่ คุณก็เปลี่ยนคำตอบที่มีพลังด้านบวกมากมายเหล่านั้น ไม่ว่าคำตอบมันจะดีเลิศเลอขนาดไหนก็ตาม ให้กลายเป็น พลังด้านลบ ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ ก็อย่าหวังว่าคุณ จะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดี มากกว่าความคิดของคุณเอง ในเมื่อความคิดของคุณ ยังเป็นความคิดด้านลบ การกระทำของคุณ ก็จะไม่ต่างกัน ผลลัพธ์ของชีวิตคุณ มันขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณ ที่คุณได้ทำลงไป และสิ่งที่ผมอยากให้พวกคุณทำนั้น จงลุกขึ้น เลิกโทษคนอื่นได้แล้ว และเริ่มหาข้อเสียของตัวเองให้เจอ และเปลี่ยนแปลงมันให้ดีขึ้น เพื่อที่ให้ในตอนสุดท้าย คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า สำหรับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ